โครงการชั่งหัวมันตามพระราชดำริ อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ได้ถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อฟื้นฟูพื้นที่แห้งแล้ง จนยากจะทำการเพาะปลูก โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ซื้อที่ดินจากราษฎร ณ บ้านหนองคอไก่ ตำบลเขากระปุก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี จำนวน สองร้อยห้าสิบ ไร่ เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมพืชเศรษฐกิจ และโครงการตัวอย่างสำหรับเกษตรกรให้เข้ามาศึกษา อันนำไปสู่การสร้างอาชีพ และรายได้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่
ก็ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีก็ประสบปัญหาภัยแล้งนะครับ แล้วก็ปัญหาความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเนื่องจากปรากฏการณ์เอลนีโญและลานิญานะครับทำให้ฝนตกไม่ตรงตามฤดูกาล ก็ฤดูกาลเพาะปลูกก็มีการคลาดเคลื่อนนะครับ
ในส่วนของงานภาพรวมของโครงการนะครับ งานหลักๆปัจจุบันนี้นะครับ เราเน้นในเรื่องของการทำงานเกษตรนะครับ ซึ่งเป็นแนวทางของพระองค์ท่านนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะฮะก็งานหลักๆของเรายังเป็นงานเกษตร ซึ่งแบ่งได้เป็นสองแขนงนะครับ ตอนนี้นะฮะเราก็มีงานในส่วนของงานปลูกพืชนะครับ แล้วก็งานของงานปศุสัตว์นะครับ งานปศุสัตว์เองเนี่ยก็มีการเลี้ยงโคนมนะครับ แล้วก็การเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ผลผลิตทั้งหมดนะฮะตรงนี้นะฮะของในการส่วนของการเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็ส่งจำหน่ายให้แก่ร้าน Golden Place นะครับ
เอ่อก็ไม่ถึงกับว่ามีไม่ได้จริงๆแล้วมีได้นะครับเพียงแต่บางพื้นที่อาจจะไม่เหมาะสมในเรื่องของอ่าสภาพลมความเร็วลมทิศทางลม นะครับ ซึ่งจะให้ อาจจะทำให้กังหันลมให้ ผลผลิตที่คุ้มค่า ก็จะต้องมีการศึกษาพื้นที่ให้ชัดเจนอย่างกรณีของโครงการชั่งหัวมันตามพระราชดำริเนี่ย ในหนึ่งปีปรากฏว่าจะมีลมที่ทำให้กังหันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพอยู่เนี่ยเป็นช่วงเวลาเฉพาะฤดูมรสุมซึ่งจะมีอยู่แค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นทำให้ ได้ผลผลิตไฟฟ้าที่ไม่คุ้มค่า ในการลงทุนครับเรื่องการกังหันลมเนี่ยผมขอแยกออกเป็นสองประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งคือแนวความคิดหรือ concept ในการออกแบบ นะครับเนื่องจาก เมื่อก่อนเนี้ยเรา อาจจะเคยเห็นแต่การผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าแดดเนี่ยมีเฉพาะ กลางวันกลางคืนก็ไม่มีเพราะฉะนั้นวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่มีแดดอยู่ประมาณสิบสองชั่วโมงเต็มที่นะครับจะผลิตไฟฟ้าได้จริงๆก็ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง แค่นั้นเองนะครับ แต่ใน concept การออกแบบของกังหันลมเนี่ยคิดว่าลมเนี่ยพัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นน่าจะมีโอกาส ที่จะผลิตไฟฟ้าได้สูงกว่าโซลาร์เซลล์ นะครับ แล้วก็พื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ได้ ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากที่จะมีลมพัดอยู่ตลอด เราก็เลย นำ concept อันนี้มาออกแบบกังหันลม นะครับ
ทางด้านพลังงาน โครงการยังได้พัฒนากังหันลมผลิตไฟฟ้า ตามนโยบายรัฐบาล เพื่อให้ใช้พลังงานทดแทนมาผลิตกระแสไฟฟ้า มีกำลังการผลิตขนาด ห้าสิบ กิโลวัตต์
ผมเป็นนักวิชาการเกษตรอยู่โครงการชั่งหัวมันตามราชดำริ ก่อนที่ผมจะมาทำงานที่นี่ได้เนี่ย ผมได้ มีหน้าที่เกี่ยวกับ กองพระพนะที่โครงการสวนจิตรลดานะครับ แต่วันหนึ่งนะครับก็ ผมต้องมาช่วยงานเกษตรที่นี่เนื่องจากที่นี่เนี่ยยังขาดนักวิชาการเกษตรที่มาช่วย บริหารจัดการและดูแลเรื่องงานเกษตรภายในโครงการนะครับ ผมเข้ามาครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ มาก็ได้มาดูแลเรื่องงานเกษตรซึ่ง โดยรวมแล้ว ที่นี่ก็มีงานพื้นฐานอยู่แล้วนะครับผมก็ได้เข้ามาทำการปรับปรุงนะครับแล้วก็ ดูแลจัดสรรพื้นที่นะครับเกี่ยวกับงานเกษตรโดยรวมให้เป็นรูปแบบแล้วก็มีระบบระเบียบยิ่งขึ้น นะครับ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของ แนวความรู้วิชาการนะครับที่จะไปต่อยอดเนี่ยในส่วนตัวผมเองเนี่ยตอนนี้คิดว่า เราคุ้มค่ามากแล้วนะฮะเพราะว่ามีคนเนี่ยให้มีความสนใจมากมีทุกคนให้ความสนใจกับ ทุ่งกังหันลมแห่งนี้นะฮะ ที่ ปัจจุบันนี้นะฮะก็ยังมีการผลิตไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วก็สามารถเป็นแนวความรู้นะฮะเป็นแนวทางให้แก่ผู้ที่สนใจตลอดจนนักเรียนนักศึกษานะครับที่เอาไปใช้ในการต่อยอดได้ในอนาคตครับผม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงแสดงให้เห็นแล้วว่า แม้พื้นดินที่แห้งแล้งที่สุด ก็สามารถเปลี่ยนเป็นพื้นที่เพาะปลูกพืชเศรษฐกิจและทำปศุสัตว์ได้ โดยมีพลังงานสะอาดจากธรรมชาติผลิตกระแสไฟฟ้าให้ใช้ได้อย่างยั่งยืน
ในฐานะที่ผมได้เป็นตัวแทน ของโครงการนะครับและผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการถวายงานของพระองค์ท่านมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่เริ่มมีการทำโครงการนี้ขึ้นมานะฮะ ผมก็มีความภาคภูมิใจนะครับที่ ครั้งหนึ่งนะฮะในชีวิตในช่วงชีวิตหนึ่งของผมเนี่ยได้มา ถวายงานให้แก่ท่านนะครับ ดังนั้นผมก็จะ ขอเป็นข้ารองบาทพระองค์ท่านทุกชาติไปครับ
นี่คือพระราชอัจฉริยภาพที่ พระองค์ทรง พยายามจะให้ประชาชนทุกคน ได้อยู่กันอย่างร่มเย็นและมีความสุขนะครับซึ่ง ในอันนี้แหละที่ทำให้ ทุกคน ต่างถวายสมญานามมหาราชให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลพระองค์นี้ทั้งๆที่ท่านก็ไม่เคยไปแสดงอำนาจอะไรที่ไหน นะครับเพียงแต่ ทรงใช้พระราชอัจฉริยภาพที่มีอยู่ นะครับซึ่งตรงนี้เป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ทำให้คนไทยทุกคน นะครับ พูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไปนะครับ